ตอนนี้ย่างมาฮอดลำห้วยครับตอนนี้
ครับ มาหาฮังนิ่มครับ เนี่ยเบิ่งนะครับ อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว ฮังนิ่มครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
ใส่ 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 ใส่
นี่ครับ เทิงกอไผ่ครับ นะครับ ฮังใหญ่ครับ น้ำหวานก็งามอยู่เลยครับ นี่ครับ อยู่เทิงกอไผ่สูง
ใส่ ใส่ ใส่
นั่นครับ เบิ่งครับ นั่น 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 นั่น
โอ้
ไงครับ น้ำหวาน
โอ้ ฮังใหญ่ครับ ฮังใหญ่ โอ้ย
ขึ้นยากนะครับ เมื่อคืน
โอ้โห
เมื่อคืนก็ฝนตกแฮงครับ น้ำท่วมนะครับ ย่างหาน้ำห้วยครับ ย่างหาน้ำห้วยมาเรื่อย เห็นฮังนิ่มครับ
ครับพี่น้อง โอ้ ฮังใหญ่ครับ ฮังใหญ่
อยู่หนามพร้อมครับ ขึ้นยาก อยู่สูงพร้อมครับ
ต้นไผ่
ต้นไม้ไผ่ ไผ่บ้าน
โอ้
มีหนามหลายแฮงครับ
ฮังแรกครับ มื้อนี้ฮังแรก ย่างมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ย่างมานำห้วยครับ โอ้ย ฮังใหญ่ฮังงาม
โอ้ย ฮังงามแฮงครับ ติดตามรับชมครับ
หาวิธีเฮา หาวิธี
หาธูปครับ หาธูปครับ
เอาธูปมา เตรียมธูปมา ขึ้นไป
ครับ
กอไผ่จักหน่อย
โอเคครับ ต้องขออันนี้ก่อน
โอ้ ปลาบ่อน
ครับ นี่ครับ จกธูปยางก็ได้ครับ นะครับ ธูปเฮาเอามาเผื่อไว้นะครับ เฮาก็สิใส่แค่สี่ห้าดอกนะครับ
เอาสี่ห้าดอกไปเลย ตัวมันฮังใหญ่ อยู่สูงพร้อม อาจารย์ว่า
นี่ครับ ของมี
โอ้ ยุงก็หลายครับ แต่ว่า
มียางนำครับ
กันยุงขนาดครับงานนี้
ครับ มาใส่ไม้ได้ น้องกัน
ปีนขึ้นไปแล้วครับตอนนี้
ขึ้นยากแฮงครับ มีมุดพร้อม ขึ้นแบบยากนะครับ มุดเต็มเลยครับ
แต่งง่าไม้ขึ้นไปนำครับ มันขึ้นมาหกง่าไม้แน่
แต่หนามครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วครับ นี่ครับ ฮังก็สวยงามอยู่นะครับ นี่ครับ แม่ก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีแต่ลูกนะครับ น้ำหวานก็อยากหัวหน่อยนะครับ หัวหน่อยเป็นละหูครับ พิษเป็นละหูครับ วันนี้ผมสิพาเอาแม่ออกนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งกันนะครับ หนึ่ง สอง ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาแล้วครับ นี่ครับ ฮังก็สมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ครับ
ลูกเต็มเลยเนาะ
ครับ ลูกก็เต็มครับ น้ำหวานก็หลายแบบแฮงครับ หัวใหญ่พร้อมครับ